สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคุณครูของฉัน คุณครูของฉันก็คือคุณครูประจำชั้นของเด็กๆค่ะ เราเรียนกันมาก็หลายเดือนแล้ว เด็กๆจำชื่อคุณครูได้ไหมเอ่ย คุณครูชื่อนางสาวนันทนิตย์ คิดประเสริฐ หรือว่าคุณครูหลานค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำคุณครูท่านอื่นๆ ที่อยู่ในโรงเรียนให้ได้ดูกันนะคะ เริ่มที่คนแรกค่ะ ครูแอน นางสุวิลา คุ้มมงคลค่ะ เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล1/1 และเป็นหัวหน้าของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดใหญ่ค่ะ คนต่อไปค่ะ ครูอ้อย นางอุไรวรรณ สิริอ่อน เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล3/1ค่ะ คนต่อไปค่ะ ครูพัฒ นางสาวพัชรี ยิ่งอร่าม เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล3/2ค่ะ ต่อไปครูติ๊กค่ะ นางปวีณา แทนสิริ เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล2/2ค่ะ คนต่อไปค่ะ ครูหนู นางสาววิรันพัฒน์ ธนวัชรีไพศาล เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล2/1ค่ะ คนต่อไปค่ะ ครูป๊อป นางสาวกมลทิพย์ ปลื้มศรี เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล1/2ค่ะ ต่อไปค่ะ ครูกบ นางจิรนันท์ กำแสง เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล2/3ค่ะ คนต่อไปค่ะ ครูแหวน นางสาวจินตนา สุขมีกลิ่น เป็นครูธุรการของศูนย์เด็กเล็กวัดใหญ่ค่ะ คนต่อไป นางนริศรา วิชัย เป็นแม่บ้านของศูนย์ค่ะ หรือว่าเรียกว่าป้าเอ๋ก็ได้นะคะ และคนสุดท้ายเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ครูหลานเองค่ะ นางสาวนันทนิตย์ คิดประเสริฐ เป็นครูประจำชั้นของอนุบาล1/3ค่ะ แนะนำชื่อคุณครูกันหมดครบทุกคนแล้วนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆไปเจอคุณครูที่ไหน สามารถทักทายคุณครูกันได้นะคะ การบ้านวันนี้ หนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่ม 1 หน้า 11 ค่ะ ให้นักเรียนขีดถูกในวงกลม ภาพที่แสดงถึงการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ